สวัสดีครับผมจากร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับวันนี้เรามาดูสาย นะครับสายกีตาร์นะครับสายเคลือบกันสนิม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายธรรมดาที่เราใช้กันทั่วไปนะครับผมเคลือบกันสายธรรมดาทั่วไป นะครับสัญญาณมันก็จะวิ่งได้นะครับอ่าลองดู นะฮะ สัญญาณจะวิ่งนะครับสายถ้าเกิดเราแตะ นะ ส่วนตัวนี้เป็น Elixir ที่เราคุ้นเคยกันดีว่ามันเป็นยี่ห้อกันสนิมที่ดี นะครับเมื่อเราแตะสัญญาณมันจะไม่มีนะครับเพราะมันเคลือบกันสนิมอยู่ ครับผมแตะให้ดู ทีนึงนะครับชัดๆนะฮะ ครับไม่มี นะฮะนี่คือ Elixir ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ทางร้าน โอ ซี มิวสิค กำลังจะนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ ก็ลองดูว่ามันเคลือบจริงไหม ครับแตะแล้ว ไม่ขึ้นนะครับเหมือนกัน ครับ ก็คือมันเคลือบนั่นเองถ้าปกติสายทั่วไปนะครับไม่ว่าสายไหนที่โฆษณาว่าเคลือบกันสนิมเนี่ย ผมสั่งมาลองที่ร้านหมดนะครับแล้วเวลาแตะได้อย่างเงี้ย ดังทุกตัวครับ ดังทุกเส้นอ่าแต่ค่ายนี้โอเคถือว่าถูกต้องครับมันต้องมันต้องไม่ดัง นะครับ สายเคลือบกันสนิมมันจะต้องไม่ดังเหมือน Elixir เพราะมันเคลือบเอาไว้นะครับมันจะต้องไม่ดังแต่ถ้าไม่เคลือบเนี่ยมันจะดังหมดนะครับ ลองดูได้ครับลองเช็คดูได้ท่านใดที่ซื้อสายเคลือบกันสนิมอยู่ นะครับแล้วใช้ว่าค่ายไหนบอกว่ากันสนิมกันสนิมเนี่ยลองเช็คดูได้เลยนะครับถ้ามันเคลือบจริงต้องเป็นแบบนี้นะครับทางร้านกำลังนำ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 เข้ามาจำหน่าย นะครับผมสนใจสอบถามได้ที่ร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับขอบคุณครับ